สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกันในวันศุกร์ที่ 23 มกราคมนะครับ วันนี้อีโต้บอลเต็งหยิบฟุตบอล 5 คู่นะครับจาก 5 ลีกมาวิเคราะห์วิจารณ์กันในวันนี้นะครับ ส่วนกิจกรรมทายสกอร์ของช่องเลือกเป็นคู่กัลโช่อิตาลีระหว่างอินเตอร์มิลานกับปีซ่านะครับ ท่านใดคอมเมนต์สกอร์ถูกต้องก็รับเงินรางวัลจากทีมงานง่ายๆได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ 5 คู่มาจาก 5 ลีกผมเรียงตามเวลาไปเลยครับ คู่แรกในวันนี้ในเวลาตี 2ตรงครับ เป็นลีกเอิงฝรั่งเศส โอแซ จะเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ เจ้าถิ่นก็ถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่ารั้งรองบ๊วยก่อนเริ่มเกมอันดับ 17 นะครับ ตอนนี้มี 12 แต้มนะครับ ตามโซนปลอดภัยอยู่ถึง 6 คะแนน วันนี้เจอกับรองจ่าฝูงอย่างเปเชครับ ตอนนี้มี 42 คะแนนต้องการแต้มสุดๆ เพื่อแซงลองส์ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับ ตอนนี้พวกเขาตามลองส์อยู่ 1 คะแนนด้วยกันนะครับ ก็เจอกันช่วงหลังก็เสร็จเปเชนะ เจอกัน 8 เกมหลังเปเชชนะได้ถึง 6 นะครับ อย่างเกมแรกเจอกันที่ปาร์คเดอะแปรงส์บ้านของปารีส ปารีสก็ชนะ 2-0 แต่ถ้าดูทิศทางการทำเงินเหมือนบอลรองจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเกมแรกเปเชต่อ 2.5 เนี่ยโอแซกินนะครับ ส่วนที่บ้านของโอแซเอง ปรากฏ 5 ปีหลังสุด พวกเขาแพ้ต่อปารีสแค่ครั้งเดียว ฤดูกาลล่าสุดที่เจอกันเมื่อปี 2024 ก็เสมอได้ 0-0 ทำให้ 4 ครั้งหลังเจ้าบ้านกินหมดเลยนะครับ ล่าสุดปารีสมาเยือนต่อ 1.25 คืนนี้ราคาเปิดไป 1.5 นะครับ มาดูผลงานของทางโอแซกันก่อนที่แพ้มา 4 เกมติดในทุกรายการล่าสุดไปเยือนแพ้ลองจ่าฝูงนะครับ 1-0 แต่วันนั้นกินนะ เพราะว่าเป็นรอง 1.25 แพ้แค่เม็ดเดียว ส่วนผลงานในบ้านเรียกได้ว่าสู้ตายนะครับ อย่างเกมล่าสุดนั้นแพ้ลิวสุดมัน 3-4 ก่อนหน้านั้นก็มีชนะเม็ดเสมอลียง เจอทีมหัวตารางอย่างมักเซยก็แพ้แค่ลูกเดียวนะ ดังนั้นเล่นในบ้านสู้เต็มที่นะครับ ส่วนการทำเงินครับ 9 เกมกิน 4 ตาย 5 แล้วก็สูงมา 2 เกมแล้ว มาดูทางฝั่งทีมเยือนครับปารีสแซงต์แชร์กแมง4นัดหลังสุดชนะแค่เกมเดียว ล่าสุดลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ไปแพ้สปอร์ติ้งลิสบอน 2-1 ช่วงหลังเนี่ยเปเชแทบจะไม่ค่อยทำเงินเลยนะครับ ส่วนผลงานเกมเยือนในลีก 5 นัดหลังชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกชนะเม็ด 3-2 แต่ 5 นัดหลังเจ๊งไปถึง 3 ทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าชนะแบบไม่ค่อยข้ามราคา วันนี้ โอแซเจ้าถิ่นของเฮดโค้ชคริสโตเฟอร์เพรเซีย ยังนำโดยลาสเน่ซินายโกแล้วก็เดนี่นามาโซมิดฟิลด์ก็มีอย่างเควินเดลนิสแล้วก็อุสมาเอลซูซี่ส่วนทีมเยือนอย่างเปเชของลุยส์เอนริเก้ต้องดูว่าจะได้อัฟราฟฮาคิมีนะครับที่ได้แค่รองแชมป์กับโมร็อกโกลงสนามหรือเปล่านะครับแต่ที่เหลือตัวหลักอยู่กันครบนำโดยอุสมันเดเมเล่ครับควีชาคารัสเกเลียแล้วก็แบรดลีย์บาโคล่า เกมในวันนี้ผมว่าน่ากดไปที่บอลรองอย่างโอแซทีเดียวครับถึงแม้ปารีสต้องการเก็บ3แต้มเพื่อแซงเป็นจ่าฝูงแต่ต้องบอกเลยช่วงหลังโปรแกรมชุกมากนะครับบวกกับเกมเยือนพวกเขาถือว่าเหนื่อยทีเดียวหนึ่งทีเดียวถึงจะคว้า3แต้มได้ในแต่ละเกมนะครับมาเจอกับโอแซที่ต้องการดิ้นรนหนีการตกชั้นไม่ง่ายสำหรับทีมเยือนนะ ผมว่าวันนี้ถ้าแพ้เพราะโอแซ น่าจะแพ้ไม่ขาดครับเลือกรอง คู่ที่2ไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็ถือว่าเป็นศึกหนีตายทีเดียวในเวลา 2:30 บ๊วยอย่างซังเปาลีจะพบกับฮัมบูร์กนะครับซังเปาลีรั้งอันดับสุดท้ายในลีกตอนนี้17นัดมี12คะแนนแต่ยังพอมีลุ้นนะครับเพราะว่าพวกเขาตามออสบวกโซนปลอดภัยอยู่แค่4คะแนนเองนะครับวันนี้ชนะในตามแค่แต้มเดียวนะครับส่วนทีมเยือนอย่างฮัมบูร์กตอนนี้อยู่อันดับ14ครับ17นัดมี17คะแนนตามอยู่เหนือโซนตกชั้นอยู่ประมาณ 3-4 แต้มนะครับวันนี้ก่อนเริ่มเกมวงการได้เสียเปิดราคาเสมอแต่ยังให้ซังเปาลี เป็นต่อเล็กๆนะครับจากค่าน้ำตรงนี้เจอกันมา10ครั้งซังเปาลี ชนะได้5นะครับฮัมบุกชนะ3แล้วก็เสมอ2เกมแรกเจอกันนี่เป็นซังเปาลีนะบุกชนะฮัมบุกถึงถิ่นเลย2-0ส่วนในบ้านของซังเปาลีช่วงหลังก็เจอกันในลีกา2นะครับซึ่ง5ครั้งหลังไม่แพ้เลยปีที่แล้วเสมอ 2-2 นะครับทำให้ใน5ครั้งหลังสุดเจ้าบ้านกินแต้มต่อไปถึง4มาดูผลงานของซังเปาลีกันก่อนนะครับตอนนี้ไม่ชนะใครมา4เกมติด ขึ้นปีใหม่มานี่แพ้รวดเลยแต่ว่าเป็นเกมเยือนนะครับแต่ว่าสู้ได้ดีเกมแรกของปีก็ไปแพ้วอล์ฟบวก 2-1 แล้วก็เกมที่แล้วไปเยือนดอร์ทมุนด์แพ้แบบโอ้โหสุดยอดเลยนะ 3-2 กินแต้มต่อด้วยเพราะเป็นรองเยอะในวันนั้นส่วนผลงานในบ้านของซังเปาลีเองนะครับตอนนี้พวกเขา เพิ่งเก็บชัยชนะในรอบ5นัดในบ้านด้วยการเปิดบ้านชนะไฮเดนไฮม์2-1นะครับ6นัดที่ผ่านมากินไป2ตายไป4และส่วนใหญ่มักจะออกสูง มาดูทางฝั่งฮัมบูร์กนะครับตอนนี้ไม่ชนะใครมา4เกมติดนะครับนี่ก็เช่นกันขึ้นมาในปีใหม่นี้นี่ยังไม่ชนะใครเกมที่แล้วเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัตนะครับ0-0แล้วปัญหาของฮัมบูร์กคือเกมเยือนที่ปีนี้เล่นนอกบ้านยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับ7เกมหลังแพ้ไปถึง6แล้วก็เจ๊งแต้มต่อรัวๆเกมเยือนล่าสุดก็ไปแพ้ไฟรบวร์กนะครับ2-1นะครับ ก็สำหรับเจ้าบ้านซังเปาลีวันนี้ตัวเจ็บค่อนข้างเยอะทีเดียวของเฮดโค้ชอเล็กซานเดอร์เบลซินนะครับแนวรุกนั้นนำโดยมาเทสคาสที่เหลือก็มีเปรารัชแล้วก็ทางชิมาฟูจิตะนะครับกองกลางทีมชาติญี่ปุ่น ส่วนทีมเยือนอย่างฮัมบูร์กของทางมารินโพลซินโตเจ็บก็ไม่น้อยมีประมาณ 6-7 ตัวเหมือนกัน วันนี้แนวรุกยังนำโดยเดเมนดาวส์จันสลุกดอมเป้ส่วนแผงฟิลยังมีฟาบิโอวิเอราคุมจังหวะอยู่นะครับก็สำหรับราคาเสมอตรงนี้ ก็คงต้องไปซังเปาลีนะเห็นผลงานเกมนอกบ้านของฮัมบูร์กแล้ว มีโอกาสจะโดนเหมือนกันบวกกับซังเปาลีเล่นในบ้านสู้เต็มที่เพื่อแต้มอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยตัวมาว่า เจ้าบ้านไม่น่าจะแพ้อย่างน้อยมีแต้มเป็นอย่างน้อย คู่ที่ 3 ไปกันที่ศึกกันโชเซราอิตาลีในเวลาตี 2:45 นะครับอินเตอร์มิลานพบกับปีซ่าเจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงด้วยผลงาน 21 นัดมี 49 คะแนนนะครับแต่ก็โดนทีมร่วมเมืองอย่างเอซีมิลานรองจ่าฝูงตามมาแค่ 3 แต้มนะครับส่วนปีซ่ารั้งรองบวยก็จริงนะครับจากผลงาน 21 นัดมี 14 แต้มแต่พวกเขาก็ตามโซนปลอดภัยอยู่แค่ 3 คะแนนเท่านั้นเองยังมีลุ้น วันนี้อินเตอร์ได้เล่นที่จูเซเป้เมซ่าก็เป็นต่อเยอะนะราคาเปิดถึง 2 ลูกนะครับอินเตอร์ต้องโอ้โหยิง 3-4 เม็ดใส่ปีซ่าเลยทีเดียว คู่นี้เจอกันมา 3 ครั้งอินเตอร์ไม่เคยแพ้เลยนะครับเกมแรกเจอกันเมื่อเดือนพฤศจิกาอินเตอร์ก็บุกชนะ2-0 ส่วนที่จูเซเป้เมซ่าปรากฏในกันโชยังไม่เคยพบกันนะเพราะว่าปีซ่านั้นเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ สำหรับอินเตอร์มิลานเพิ่งพลาดท่าคาบ้านในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับวันนั้นโดนอาร์เซนอลบุกมา ถล่มถึง 3-1 เรียกได้ว่าสู้กับไอ้ปืนใหญ่ไม่ได้เลยนะครับส่วนผลงานในลีกเกมล่าสุดบุกชนะอูดิเนเซ่ ส่วนผลงานที่จูเซเป้เมซ่าชนะ 3 จาก 4 เกมหลังล่าสุดเปิดบ้านชนะเลเช่แค่ 1-0 นะครับวันนั้นราคาก็เปิด 2 ลูกแบบนี้นะครับชนะไม่ผ่านตอนนี้ในรังเหย้า 2 นัดหลังในลีกอินเตอร์ เจ๊งแต้มต่อนะครับ มาดูทางฝั่งปีซ่านี่ไม่ชนะใครมา 10 เกมติด แต่ล่าสุดครับเปิดบ้านแบ่งแต้มกับอตาลันตาได้1-1 ส่วนผลงานเกมนอกบ้านของปีซ่าในฤดูกาลนี้ไม่ชนะใครเลยอย่างไรก็ตาม มีแต้มกระจุยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเล่นนอกบ้าน 7 นัดหลังเสมอไป 6ล่าสุดนี้บุกเสมออูดิเนเซ่ 2-2 มายืนทีมหัวตารางก็บุกเสมอเอซีมิลานได้ทำให้เกมนอกบ้านของปีซ่าเรียกได้ว่าทำเงินกระจุยนะครับ 9 นัดกินไปถึง 7 เกือบ 80% แล้วก็สูงแทบทุกเกมเรียกได้ว่าสู้ตายถวายหัวแบ่งแต้มได้โดยตลอดนะครับ ก็วันนี้อินเตอร์มิลานของคริสเตียนคิวูก็ยังต้องเน้น และมีโอกาสที่จะส่งชุดใหญ่ที่เจอกับอาร์เซนอลลงสนามเหมือนกันนะครับนรุกยังมีอย่างลาตาโร มาร์ติเนส แล้วก็ฟรานซิสโก เอสโปซิโตส่วนมิดฟิลด์ก็มีอย่างทามฮาคานชนกลูแล้วก็นิโคลบาเรล่าเหมือนเดิม ส่วนทีมเยือนปิซ่าของอัลเบโต จิลาดิโนยังขาดตัวเจ็บหลายคน แต่วันนี้นารุกยังนำโดยเฮนริกไมสเตอร์สเตฟานโน โมเรโอ แล้วก็มาเตโอ ตราโมนี่นะครับ ก็เกมในคู่นี้ราคาเปิดแบบนี้มองว่าแพงไปหน่อยถึงแม้อินเตอร์โอกาสจะคว้า 3 แต้มสูง แต่ดูผลงานของปีซ่าเล่นเกมเยือนแล้วก็ยันอยู่โดยตลอดบอกเลย ไม่ง่ายสำหรับงูใหญ่ที่กรำศึกหนักมาโดยตลอดนะครับ ราคานี้เลยมองว่ากดบอลรองอย่างปีซ่าน่าเข้า คู่ที่ 4 ไปกันที่ศึกลาลิกาสเปนในรอบตี 3นะครับ เลบันเต้จะเปิดบ้านพบกับเอลเช่ เจ้าบ้านเลบันเต้ปีนี้อาการไม่ดี จมอยู่รองบ๊วยผลงาน 19 นัดมี 14 คะแนนครับ ตามโซนปลอดภัยอย่างบาเลนเซียถึง 6 แต้มก็เหนื่อยเหมือนกัน ส่วนเอลเช่ปีนี้มาดีรั้งอันดับ 8 ของตารางครับ 20 นัดมี 24 คะแนนก็ ลุ้นไปบอลยุโรปได้แต่ก็เหนื่อยนะครับ เพราะว่าผลงานเกมนอกบ้านแกไม่ค่อยดี คู่นี้เจอกันมา 10 ครั้งนี่เป็นทาง เอลเช่ที่สถิติดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวที่ก็เป็นเลบันเต้ที่สถิติดีกว่า เพราะว่าชนะเอลเช่ได้ทั้งหมด 5 เสมอ 3 แล้วก็แพ้แค่ 2 เอง แต่เกมแรกที่เจอกันที่บ้านของเอลเช่เมื่อเดือนกันยาปีที่ผ่านมาเนี่ยเกมแรกในเลกแรกเนี่ยเอลเช่เปิดบ้านชนะได้ 2-0 นะครับ ส่วนที่บ้านของเลบันเต้เองปรากฏไม่แพ้ต่อเอลเช่เลยใน 8 ปีหลัง ล่าสุดเจอกันในเซกุนด้าลีกรองนะครับเสมอ 1-1 ส่วนการทำเงินสูสีครับ 50-50 เลยทีเดียว แล้วก็ ส่วนสูงต่ำนี่ก็ 50-50 เหมือนกันนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยทางโต๊ะนี่จะเปิดเลบันเต้ต่อประมาณปปนะครับ ค่ำคืนวันนี้เนี่ยราคาก็เปิดเหมือนฤดูกาลก่อนนะครับประมาณปปแต่ว่าหลายโต๊ะ ราคาไหลลงมาเปิดเสมอนะครับ มาดูผลงานของทางเลบันเต้กันก่อนครับเกมล่าสุดลงสนามในเกมลีกไปแพ้เรอัลมาดริดที่เบอร์นาบิว 2-0 ส่วนผลงานในบ้านปีนี้เหลือจะเชื่อว่าพวกเขาเล่นในบ้านไม่ชนะใครเลยนะครับ2เกมหลังเสมอทั้งโซเซดัดและก็เอสปันยอน ทำให้ในรังเหย้า7นัดทำกำไรได้แค่2เกมนะครับแล้วก็ต่ำมา3เกมติด มาดูทางฝั่งเอลเช่กันบ้างครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเซบีย่า 2-2 ส่วนเกมเยือนของเอลเช่อย่างที่บอกไปนี่คือปัญหาเลยเพราะว่าปีนี้เนี่ยส่วนใหญ่เก็บแต้มได้ในบ้านเล่นเกมเยือนไม่ชนะใครเลย7เกมหลังแพ้ถึง5แล้วก็เสมอ2แต่ว่าเกมล่าสุดนั้นสามารถบุกเสมอกับบาเลนเซียที่เมซันยาได้นะครับ1-1เกมเยือน7นัดก็ทำกำไรแค่2เกมทั้ง2ทีมทำเงินกันค่อนข้างน้อยนะครับ สำหรับตัวเล่นในวันนี้ครับเลบันเต้ของเฮดโค้ชหลุยส์คาสโตรยังนำโดยเอตาติยอง คาร์ลอส อัลบาเรส และก็ทางอีวานโรเมโร ส่วนเอลเช่ของเอดอร์ซาลาเบรียวันนี้จะไม่มีวิกเตอร์เชอร์สที่ติดโทษแบนนะครับนารุกมีอย่างทางเกรนี่เดียกาน่าอับโรโรดิเกส ส่วนมิดฟิลด์ยังมีโยฮันแล้วก็เจ้าเนโต้ สำหรับคู่นี้ราคาเปิดเสมอจากค่าน้ำยังให้เจ้าถิ่นเป็นต่อเล็กๆก็คู่นี้ก็เป็นการเจอกันของเจ้าบ้านที่เล่นในบ้านยังไม่ชนะใครส่วนทีมเยือนเล่นเกมเยือนก็ห่วยนะครับก็โอกาสเสมอแบบที่โต๊ะเปิดมาก็สูงทีเดียวแต่ถ้าเลือกผู้ชนะผมขอไปเจ้าบ้านแล้วกันนะครับ Head to Head ก็ดีกว่าวันนี้มีหวังจะมองไปถึง3แต้มได้เหมือนกันสำหรับเลบันเต้ คู่สุดท้ายในวันนี้เป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในเวลาตี 3นะครับแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้จะเปิดไพรปาร์คต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับสำหรับดาร์บี้หลังจากเป๋มานานตอนนี้ชนะมา2เกมติดอันดับอยู่ที่10นะครับ28 นัดมี41 คะแนนตามพื้นที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นแค่2แต้มนะครับ วันนี้ก็หวัง3แต้มได้เพราะว่าช่วงหลังทีมเยือนอย่างเวสต์บรอมวิชฟอร์มลิงลงเหวนะครับอันดับอยู่ที่19นะครับ28นัดมี31คะแนนนี่นำโซนตกชั้นแค่3แต้มนะสำหรับเวสต์บรอม คู่นี้เจอกันมา4ครั้งเป็นดาร์บี้นะครับเก็บชัยชนะได้ถึง6เสมอ3แล้วก็เวสต์บรอมชนะได้แค่ครั้งเดียวเฮดดีกว่าเกมแรกเจอกันดาร์บี้ก็บุกชนะเวสต์บรอมถึงถิ่นครับ1-0แล้วก็เป็นดาร์บี้เคาน์ตี้กินแต้มต่อเวลาเจอกันมา7เกมรวดแล้ว ส่วนที่บ้านของดาร์บี้ที่ปลายปาร์คนั้นชนะเวสต์บรอมวิชมา3เกมติดในทุกรายการนะครับฤดูกาลที่แล้วก็เฉือนชนะ 2-1 ทำให้เป็นแกะเขาเหล็กเจ้าบ้านทำกำไรสูงถึง 80% เวลาต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชนะครับ มาดูผลงานของทางดาร์บี้เคาน์ตี้กันก่อนนะครับตอนนี้ชนะมา2เกมติดและเป็นเกมเยือนด้วยนะครับตั้งแต่บุกชนะเปรสตันแล้วก็บุกชนะชาลตันแอตเลติก 2-1 ทำให้เก็บ6แต้มใน2เกมหลังอย่างไรก็ตามผลงานในบ้านนี้ต้องปรับปรุงกันหน่อยนะครับเพราะเล่นในบ้าน6เกมหลังชนะแค่นัดเดียวล่าสุดนั้นก็แพ้คาบ้านต่อเร็กแฮมนะครับ1-2 ทำให้เกมเหย้าของพวกเขาส่วนใหญ่จะเจ๊งแต้มต่อในช่วงที่ผ่านมา ส่วนสูงต่ำนั้นออกสูงอยู่ประมาณ 40% นะครับ อย่างไรก็ตามฟอร์มของทีมเยือนดูจะแย่กว่า พวกเขาแพ้4จาก5เกมหลังนะครับโดยเฉพาะในแชมเปี้ยนชิพนี่แพ้มา4นัดรวดล่าสุดคาบ้านต่อนอริชเละเทะ0-5ส่วนเกมเยือนในฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าเละเทะ เวสต์บรอมแพ้นอกบ้าน9เกมติดตั้งแต่เดือนตุลา เกมล่าสุดไปเยือนเลสเตอร์ก็แพ้ 2-1 ก็เลยเจ๊งแต้มต่อทุกเกมนะครับ ส่วนสำหรับเกมวันนี้เนี่ยผมก็แอบแปลกใจที่โต๊ะเปิดราคาแค่เสมอนะครับแต่ค่าน้ำยังให้ดาร์บี้ต่ออาจจะเป็นเพราะว่าเกมเหย้าของดาร์บี้ฝืดๆในช่วงที่ผ่านมาครับแต่วันนี้ด้วยฟอร์มของดาร์บี้บวกกับเกมเยือนของเวสต์บรอมที่ห่วยแบบนี้ ผมว่าดาร์บี้มีโอกาสชนะและอาจจะยิงเกิน1ลูกได้ โอเคครับ เดี๋ยวมาสรุปแนวทางของอีโต้5 คู่ในบอลวันศุกร์กันนะครับ คู่แรกรองโอแซสกอร์ต่ำนะครับ คู่ต่อมาอยู่ซังพาลีสกอร์สูง ส่วนคู่ที่เปิดให้ทายสกอร์อินเตอร์กับปีซ่าผมรองปีซ่าสกอร์สูงนะครับ มีอยู่เลบันเต้สกอร์ต่ำแล้วก็คู่สุดท้ายต่อดาร์บี้สกอร์ต่ำนะครับ เพื่อนๆฟังแล้ว 5 คู่ในวันนี้เหมือนเดิมครับ จะตามจะสวนจัดไปได้เลย วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ